แต่ว่าประเด็นแรกวันนี้แน่นอนนะครับล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ
อืม ครับ
10 มาตรการ
อืม
ช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนล่าสุดนะครับซึ่งจะมีผลตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมิถุนายนและกรกฎาคม 2565 นี้แต่ว่าบางมาตรการเนี่ยก็จะมีผลตั้งแต่เดือนนี้เลย
อืม ครับ โอ้
นะครับ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูทีละมาตรการเลยนะครับ
อ่า ครับ
มาตรการที่1นะครับการเพิ่มเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
สำหรับการซื้อก๊าซหุงต้ม
อ๋อครับ
กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ
อืม
นะครับก็เพิ่มให้เป็นเดือนละ100 บาท
ครับ
ท่านที่มีบัตรนะไปซื้อก๊าซหุงต้มนะกับร้านที่ร่วมโครงการท่านก็จะได้รับส่วนลด100 บาท
ครับ
ต่อเดือนแน่
อืม
มาตรการที่2นะครับอันนี้เป็นในส่วนของ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นกันแต่เป็นผู้ที่ประกอบอาชีพ
อื ม
หาบเร่แผงลอยร้านค้าขนาดเล็กต่างๆ
อ๋อ ครับ
ก็จะได้ส่วนลดอีกส่วนหนึ่ง100 บาทเช่นเดียวกัน
โอ้ อืม
สำหรับซื้อก๊าซกับร้านที่ร่วมโครงการของทาง PT ก็คือในส่วนของปตท.
ครับผม
อันนี้ก็คือท่านที่เคยลงทะเบียนไว้ว่าเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยขนาดเล็กต่างๆใช่นะครับก็จะได้แยกส่วนเพราะว่าต้องยอมรับว่าผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเยอะเช่นเดียวกันในการประกอบอาชีพ
อืม อ๋อต้องลงไว้สองแบบ อ๋อ อืม ใครยังไม่ได้ลงไปลงตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้น่าจะผมไม่แน่ใจนะ
อืมอืมอืม
ว่าตอนนี้เขารับเพิ่มหรือเปล่า
แม่เสียดายนะถ้าไม่ได้ลงนะอืม
ใช่ ยังไงถ้าลองสอบถามร้านค้าแถวบ้านดูถ้าเป็นร้านแก๊สและมีป้ายว่าร่วมโครงการของทาง
ครับ
PT หรือว่าปตท.
อืมอืม
ท่านลองสอบถามดูว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะลงทะเบียนเพิ่มเติมได้หรือไม่
ครับ ได้ไหมอืมแต่ถ้าไม่ได้ก็ได้เนี่ย
ไอ้100ไอ้มาตรการหนึ่ง
100 แรก
อันนี้ได้อยู่แล้ว
อยู่แล้วอืม
อันนี้เป็นร้านค้าทั่วไปที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับการซื้อก๊าซนะครับ
ครับ รายการต่อไป
มาตรการที่3นะครับอันนี้สำหรับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์
โอ้โห <laughs> อ่าอ่า
รับจ้างทั่วประเทศที่ได้
ครับ
ลงทะเบียนไว้กับทางขนส่งเนี่ยก็มีประมาณ 150,000 กว่าท่าน
ครับ
ก็ได้รับการ เติมเงินช่วยเหลือเป็นค่าน้ำมันนะครับเพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยใช้น้ำมันเป็นหลักในการประกอบอาชีพนะครับก็ได้เดือนละ250
อืม ครับ
บาทนี่อันนี้สำหรับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์
อืม ก็อย่างน้อยก็ยังโอเคอะใช่ไหมเออ
ก็ยังช่วยบรรเทาต้นทุนในเรื่องของการ
ครับ
ประกอบอาชีพเพราะว่าหลายท่านก็บอกว่าคือเวลาไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์คือราคามันขึ้นไม่ได้ แต่ว่าน้ำมันมันขึ้น
เออ ใช่
ต้นทุนมันมากขึ้น
ครับ
รัฐบาลก็เลยเติมเงินตรงนี้มาช่วยเหลือนะครับเดือนละ
อ่าแบ่งเบาให้หน่อยเออ
250 บาท
ครับ
นะครับมาตรการที่4นะครับการคงราคาขายปลีกสำหรับก๊าซ NGV นะครับอยู่ที่
อืม
15.59 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
อันนี้สำหรับท่านที่ มีรถใช้ก๊าซ NGV
อืม
หรือว่าพี่ๆที่ขับรถ10ล้อรถพ่วงต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ก๊าซ NGV กันนะ
ใช่ใช่
ก็จะได้รับการตรึงราคา
หายใจหายคอไปอีกระยะหนึ่ง
ถูกต้องนะครับต้นทุนก็จะไม่สูงจนเกินไปมากกว่านี้
อืม ครับ
และมาตรการที่5นะครับในส่วนของพี่ๆที่ขับรถแท็กซี่มิเตอร์
ครับ อืม
ตามโครงการลมหายใจเดียวกัน
ครับ
ก็จะได้สิทธิพิเศษ ซื้อก๊าซในราคา 13.62 บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
เพราะว่าพี่ๆแท็กซี่เนี่ยคืออันเนี้ยก็ต้นทุนสำคัญเลย
ใช่
เรื่องค่าก๊าซเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดพิเศษเข้าไปอีก
ใช่ อืม
นะครับ มาตรการที่6 นะครับอันนี้เป็นค่าไฟฟ้านะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือน
ครับ ครับ
ก็จะได้รับการลดค่า FT นะครับ22 สตางค์ต่อหน่วย
อืม
นะครับอันนี้ก็ลดให้ในเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา65เลยอันนี้ได้4เดือนเลย
แต่ต้องไม่เกิน300ใช่ไหมคุณต้นอืม
ถูกต้อง ใช้ไฟไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนก็จะได้ส่วนลดหน่วยละ22สตางค์
ครับ อืม
นะครับก็ต้องรณรงค์ในเรื่องของการประหยัดไฟฟ้ากันด้วย
ครับ
มาตรการที่7นะครับเป็นการตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล
มา
ก็ยังช่วยเหลือตรึงอยู่ที่ไม่เกิน30บาทต่อลิตร
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยจะตรึงไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้
เอาได้อีกเดือนหน่อยๆอืม
จากนั้นเนี่ยพอถึงสิ้นเดือนเมษายนเดี๋ยวทางรัฐบาลก็จะมาวิเคราะห์อีกทีว่า พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ย
อ่า
จะช่วยตรึงอีกไหม
เดี๋ยวมาว่ากันอีกรอบ
หรือว่าจะตรึงอีกมากน้อยแค่ไหน
อ่าอ่า
อาจจะช่วยครึ่งหนึ่ง
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงต้องมารอประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
มาตรการที่8นะครับการกำกับการปรับราคาก๊าซหุงต้มให้ไม่ให้สูงขึ้นจนเกินไป
อ่า
เพราะว่าคนก็ใช้กันเยอะถูกไหมใช้ในการหุงหาอาหารร้านค้าต่างๆนะครับในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน
ใช่ใช่ ครับ
65 นี้นะครับก็คือจะมีการ
อืมฮึ
กดไว้ไม่ให้มันสูงจนเกินไปนะฮะถ้าสูงเกินไปบางส่วนรัฐบาลก็มีงบในการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ อืมฮึ อืม
นะครับและมาตรการที่9นะอันนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา
ครับ อืม
33 ก็จะมีการลดเก็บเงินสมทบรายเดือน จากเดิมเนี่ยเขาจะเก็บ
ครับ
5% ของเงินเดือนใช่ไหมฮะสมมติเงินเดือน
อ่าใช่
10,000 ก็เก็บ500 บาท
500
นะครับก็จะลดจาก 5% ลดเหลือ 1% เท่านั้น
1% ด้วยนะ
ใช่ ก็เป็นการท่านจ่ายน้อยลงแต่ว่าสิทธิประโยชน์อะไรเนี่ยเหมือนเดิม
อ๋อ ครับครับ เออ
อันนี้สำหรับม.33
ครับ
นะครับและในส่วนของมาตรการที่10นะครับก็คือลดเก็บเงินประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนม
ครับ อืม
39นะครับ จาก 9% ต่อเดือนก็ลดลงเหลือ 1.9% ต่อเดือน
โอ้
และในส่วนของผู้ประกันตนม.40 อันนี้ก็หลายล้านคน
ครับ
ก็จะได้รับการลดเก็บเงินสมทบลงเหลือ 42 บาทถึง 180 บาทต่อเดือนตามแต่ละทางเลือกเพราะว่าม.40 เนี่ยเขาจะมี3ทางเลือก
อ่า
มันจ่ายไม่เท่ากันตามสิทธิประโยชน์แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะได้รับการลดราคาถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็น่าจะประมาณ
ใช่ใช่ ครับ
40% ที่ได้ส่วนลด
อืม
นี่ก็
อ่า
จะมีผลหลักๆก็คือเดือนพฤษภามิถุนาก
คุณจะ
รกฎาแต่ว่าบางมาตรการก็คือเริ่มมีผลตั้งแต่เดือนนี้เลย
ครับผม
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็เป็น
อ่า
แนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาล่าสุดจากรัฐบาล